สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะเล่นดินกันนั่นเอง ดินของจริงนะคะ ซึ่งเราได้ทำให้มันเหมือนสไลม์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว มา เอ เอส เอ็ม อาร์ เลย one two three อีคือแบบถ้าใครกินข้าวอยู่ขออภัยด้วยนะคะโอ้โหโอ้โห มือฉันเลอะ คืนนี้ทุกคนเดาได้ไหมว่ามันเป็นดินหรือ เป็นสไลม์ที่เอาไว้แกล้งคะ สไลม์ที่ไม่ยืดที่เอาไว้แกล้งอะค่ะ ทุกคนรู้ปะ กลิ่นมันแบบ กลิ่นเหมือนอะไรรู้ปะ กลิ่นมันเหมือน สตรอเบอรี่ แต่ถ้าทุกคนดูดูมันอาจจะดูเหมือนดินมากเลย อ่ะ อ่า สไลม์ที่ไม่ยืด คืออันนี้ใช้อะไรรู้ป้าวิธีการทำง่ายมากเลย เอาแป้งอะไรก็ได้นะคะ แป้งอะไรก็ได้นะ แต่ไม่ใช่แป้งข้าวโพดนะ อ่า สักประมาณหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งช้อนโต๊ะใช่ปะ เออใช่ หนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็เบกกิ้งโซดาสองช้อนโต๊ะ เฮ้ย หมายถึงหนึ่งช้อนชา สองช้อนชา สองช้อนชา แล้วก็จำสูตรผิดอีกแล้ว สองช้อนชาใช่ปะ เออใช่ แล้วก็ใส่สีน้ำตาลเข้าไป แล้วก็ใส่เม็ดอะไรก็ได้ที่ให้เหมือนมากยิ่งขึ้น แล้วก็เอามาผสมกันมันก็จะได้เลย อันนี้เราทำแบบใหญ่ยักษ์มาก คือแม่แบบอลังการงานสร้าง สุดๆอืม สตรอเบอรี่ อืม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 นี่ถ้าเกิดใส่เม็ดอะไรก็ได้นะคะ เราใส่เป็นเม็ดวงกลมนะ คือเม็ดไข่มุก หรือใครจะใส่เป็นอะไรก็ได้นะคะ อันแน่แน่ แล้วก็บี้ขึ้นมา เฮ้ย ฟินนะโอ้ย โอ้ยหกหมดเลย โอ้มันเหมือนดินมาก ทุกคนว่าเหมือนไหมเหมือนกดหนึ่งไม่เหมือนกดกดสอง ถ้าเหมือนไม่หมายถึงถ้าเหมือน กดใจถ้าไม่เหมือนก็กดใจให้หน่อยแต่ถ้าใครอยากบอกว่าเหมือนไม่เหมือนก็สามารถบอกที่คอมเมนต์ดูดิเหมือนของจริงมากเลย อุ้ยลืมบอกการทำไปการทำก็ง่ายมากๆเลยแค่เอา แป้งแป้งเด็กเนี่ยแหละค่ะแล้วก็ เบกกิ้งโซดาแล้วก็น้ำเปล่าด้วยนะแล้วก็ เอ่มอะไรนะเมื่อกี้ที่พูดไปลืมแล้ว แค่นี้เหรอจำได้แค่นี้ เออ แค่นี้ละมั้งแล้วก็จะบอกวิธีการทำกันเลยค่ะ วิธีการทำก็คือ อ๋อสีน้ำตาลลืมไปได้ไงแล้วก็เม็ดไข่มุกนะคะจะใส่ไม่ใส่ก็ได้ถ้าใส่ถ้าใส่ก็จะเหมือนของจริงมากขึ้น อ่าแล้วก็ จะบอกว่า วิ เธอมองทำไม โอ้โห วิธีการทำก็ง่ายมากๆค่ะใส่แป้งเข้าไปสองช้อน โต๊ะใช่ปะจำได้อยู่เบกกิ้งโซดาไปสองช้อนชาแล้วก็ใส่น้ำเปล่าเข้าไปหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนแกงเนี่ยแหละค่ะแล้วก็คนคนคนใครอยากได้มากน้อยแค่ไหนก็กะปริมาณเอาเองละกันแต่นี้เราแบบ ประมาณมันจะได้ประมาณนี้นะประมาณนี้นะคะแต่ถ้าใครอยากทำใหญ่ยักษ์ก็สามารถทำได้เนาะ แล้วก็อย่าลืมถ้วยช้อนด้วยนะ วิธีการทำก็ ใส่ที่เราพูดเมื่อกี้เข้าไปใส่ในถ้วยอะไรก็ได้ จากนั้นเราก็ จากนั้นเราก็ ใส่เม็ดไข่มุกแล้วก็สีน้ำตาลเข้าไปคนคนเฮ้ยเม็ดไข่มุกยังไม่ใส่ก็ได้ไข่แต่ใครจะใส่ก็ได้นะ แล้วก็ อย่าลืมเม็ดไข่มุกจิ๋วด้วยนะมันจะได้สมจริงที่สุด และนี่คือใส่สบู่เข้าไปด้วยค่ะสบู่อะไรก็ได้เนาะสำหรับใช้สบู่ล้างจานเนาะเพราะว่ามันจะได้แบบ ขึ้นฟูอะไรแบบนี้ขึ้นฟองอะไรแบบเนี้ย เนี่ยเหมือนของจริงป่ะ คือตอนแรกแบบเปิดคลิปมาแบบเหมือนแบบ ของจริงอะทุกคนอ้วกแตกกันเลยป่ะ คอมเมนต์บอกหน่อยดิ อ่ะ อืมอันเน่อันเน่อันเน่ นี่เน่ นั่นเน่ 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 นี่เน่ แล้วก็ใครอยากเพิ่มความสมจริงก็ใส่สีน้ำตาลแบบเข้มแบบนี้เลยนะคะ ในกล้องมันดูไม่เข้มอ่ะแต่ในชีวิตจริงเข้มแบบเข้มที่สุดในโลกแล้วอ่ะ อ่ะ ดำๆนั่นอย่าถามว่าเป็นอะไรมันเป็นที่ตั้งโทรศัพท์ค่ะ ตั้งเองคนเดียว โอ้โหโคตรฟูเลย ฟูฟ่อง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  เนี่ยถ้าเกิดเข้าไปแบบเนี้ย นี่ขอให้รัก จากนั้นเราก็แบบ เออเนอะ แล้วก็แบบ อะไรนะจำไม่ได้ แล้วก็ ให้มันเป็นแบบเหนียวเหนียวก่อนนะคะถ้าไม่ได้ก็ใส่แป้งไปเพิ่มก็ได้เนาะแล้วก็ให้มันเหนียวประมาณนี้เลยค่ะใส่สีน้ำตาลแล้วก็ใส่เม็ดไข่มุกให้มันเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย เม็ดไข่มุกใหญ่เม็ดไข่มุกเล็ก อันนี้จะเป็นเม็ดไข่มุกทรงต่างๆนะคะคือเหมือนปะ เหมือนดินของจริงปะ นี่ จากนั้นเราก็บี้ขยำบี้ขยำบี้บี้บี้ เฮ้ยดูในกล้องแล้วมันเหมือนของจริงจัง อันนี้คือมันจะติดมือเลยนะ ใครอยากทำก็ไปตำกันได้นะ บางคนจะเป็นหรือเปล่าไม่แน่ใจ กับปริมาณต้องถูกด้วยนะคะ นี่เป็ดไปหมดเลย โอ้โหอุตส่าห์ เฮ้ยแต่สลามเล่นตรงพื้นก็สนุกนะ ทุกคน แต่มันไม่ยืดแต่ถ้าแบบเทเข้าไปมันจะแบบ ติดไหมอ่ะสีในกล้องมันดูเหมือนสีอะไรแต่สีในชีวิตจริงมันดูเหมือนสีโกโก้มากเพราะว่ามันเข้มแบบเข้มมาก เลย เออแล้วก็จะแบบ ขยำบี้ขยำบี้ขยำบี้เนาะ โอ้ยเจ็บ เจ็บ โอ้ยอย่าเหยียบเท้าฉันสิเอ็ดละบ้า ขอโทษค่ะฉันไม่ได้ตั้งใจ โอ้ยเพื่อนคนนี้ เหยียบเท้าฉันจน เจ็บเอ้ย โอเค โอ้ยฟินเวอร์ แบบอือหือเขาได้ ประมาณแค่นี้นี่ไงมันจะขึ้นฟองๆแบบนี้ เฮ้ยห้ามโดนกล้องเด็ดขาดนะ เฮ้ยนี่ไงมันเหมือนสีชีวิตไข่มุก เน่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  อันนี้จะเป็น เราก็จะทำแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ แล้วก็ ใครอยากใส่เบกกิ้งโซดาเยอะๆก็ได้นะคะมันจะได้แบบ อืมเหมือนคล้ายๆแบบนี้วะนะ แต่ถ้าใครทำแล้วเป็นเหมือนสไลม์ที่มันยืดได้ก็ดีเลยค่ะแต่อันนี้แบบ อืมเนอะไม่ได้ใช้น้ำยาทำสไลม์ถ้าใช้น้ำยาทำสไลม์มันอาจได้นะคะ คือถ้าใครทำแล้วเป็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยเนาะ แล้วใครมี มีการแชร์สูตรเอ้ยถ้าใครอยากแชร์สูตรสไลม์ก็แชร์มาได้เลยนะคะที่คอมเมนต์น่ะ วิธีการทำให้มันแบบ ตุ่ม เฮ้อทำให้มันแบบ นุ่มๆหน่อยจีได้ดิ อ่าแล้วก็จะต้องชักให้เขานะคะ อ่า เขาทำให้โอ้ my god เรียบที่สุดแล้วแค่นี้เขาบอกว่า งั้นแล้วก็จะจิ้มแล้วก็เฮ้ย ทุกคนฟินไหมอ่ะ ดิบดิบอ่าปี๊บอ่าแค่นี้เลยค่ะ ใครอยากให้ทำสูตรสไลม์อะไรก็สามารถมันใต้คลิปได้เลยนะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นกล่องใหญ่เลย กล่องใหญ่ไฟกระพริบ ทุกคนว่าปะมันเหมือนของจริงมากสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะปิดกล้อง